ของเพิ่นซะบ่พี่น้อง บ่รักของเพิ่นหรอกพี่น้อง มีแต่ต้นงามๆพี่น้อง พี่น้องมะพร้าว จะมื้อบ่าวเหลาสิมาซื้อ สิมาซื้อมะพร้าวเอาพามะพร้าวพี่น้อง มาง่ายๆเลย พี่น้องมีแต่หมากงาม ไปรับชมกันเลยบัดนี้สิเขาได้ปลาหน่อไม้นี่พี่น้อง เขากันเลยบัดนี้ ตอนนี้หาหน่อไม้ก็บ่ได้พี่น้อง ก็เขาเจ้ามาหาก่อนนะ ถ่ายบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศงามๆพี่น้อง เขากำลังถอกพี่น้อง เขากำลังงามเลย ถ่ายพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้บ่าวเหลาออกมาเลาะพี่น้อง บรรยากาศงามพี่น้อง บ่ได้เอาเบ็ดมาใส่พี่น้อง ใส่เบ็ดนี่สิมันอยู่ได้นี่ ของพี่น้อง บ่าวเหลาก็สิกลับแล้วพี่น้อง ที่แรกว่าสิ มาหาเลาะเลยพี่น้องมีเวียก ถ่ายบรรยากาศงามๆให้พี่น้องมา บรรยากาศเขาเขียวพี่น้อง มะพร้าวเขาเจ้าก็ลุกอยู่ดีพี่น้อง แต่หมากงามพี่น้อง ลักของเพิ่นซะบ่พี่น้อง บ่ลักของเพิ่นหรอกพี่น้อง มีแต่ต้นงามพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศพี่น้องหาย่างเลาะ บ่มีเวียกมื้อนี้ พี่น้องมะพร้าว จักมื้อบ่าวเหลาสิมาซื้อ สิมาซื้อมะพร้าวเอาพา พากิน บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย มีแต่หมากพร้าวพี่น้อง หมากใหญ่ๆเลย พร้าวมันแซงอยู่พี่น้อง ของ ของลุงข้างข้าง บ้านนี่นะพี่น้อง พี่น้องมีแต่หมากงาม จักมื้อก่อนพี่น้องสิมาซื้อเพิ่น บ่าวเหลาก็สิกลับแล้วพี่น้อง แต่หมาก